โอเค เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ เราจะมาสอนเรื่องการปักชำต้นดอกเทียนนะจ๊ะ ปกติเพาะได้2วิธีนะจ๊ะ ก็คือการเพาะเมล็ดกับปักชำกิ่ง ข้อดีของการปักชำกิ่งก็เราก็จะได้ ต้นเทียนที่ตรงตามลักษณะของต้นแม่ทุกอย่างนะจ๊ะ ส่วนการเพาะเมล็ดก็จะกลายสีกลายพันธุ์บ้างนะจ๊ะ อันนี้เราตัดมามันก็มีรากออกมาบ้างแล้วนะจ๊ะ ประมาณ1อาทิตย์อะจ๊ะออกรากเนาะ แล้วก็จะชำลงไปสัก2นิ้วมือเนาะ ดินนะจ๊ะ ดิน เดี๋ยวปรับนิดนึง ดินเราก็ หาตามบ้านเราเนี่ยนะใช้แกบดำผสมดินเนาะ ดินอะไรก็ได้ไม่ฟิกอะนะขอให้มันระบายน้ำได้ดีเนาะ นี่เราก็ เสียบลงไปสัก2นิ้วมือเนาะ เนี่ยนะ เสียบลงไปเลย พอโตแล้วเราก็มาปลูกอย่างเงี้ยมันก็จะได้ ต้นที่ตรงตามสายพันธุ์ทุกอย่างเลย กดดินให้แน่นนะ พอดีต้นที่เราตัดมากิ่งมันเยอะนะ ถ้าเราปล่อยให้กิ่งมันเยอะเกินมันจะไม่ค่อย ออกได้เม็ดมันนะต้องตัดแต่งให้มันเหลือกิ่งน้อยๆซอยกิ่งออกนะจ๊ะ แล้วก็เอามาปักชำได้ ข้อดีการปักชำก็อย่างที่บอกนะ ได้ต้นตามต้นแม่ทุกอย่างเนาะ ลดเลย แล้วก็ไปทิ้งไว้ในร่มสัก อาทิตย์หนึ่งให้เขาตั้งตัวได้นะ อาทิตย์หนึ่งให้เขาตั้งตัวได้2อาทิตย์ก็ได้เนาะ ให้เขาตั้งตัวได้แล้วก็ถึงย้ายออกแดดหรือร่มลำไรเนาะเพราะว่าเทียนนี่สามารถที่จะ ปลูกกลางแจ้งก็ได้ร่มลำไรก็ได้นะจ๊ะโอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ